สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถ Vr 150 กันนะครับ คันนี้มีเอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะครับ เป็นรถปี 34 นะฮะ สีขาวชมพูตรงเล่มนะฮะ ภาษีเต็มนะครับคันนี้ภาษีเต็ม 64 ภาพก็จัดว่าสวยครับ ภาษีเต็ม 64 23 กันยานะฮะ ดูชุดหน้าของน่าจะของโซนิกนะ โซนิกชุดหน้าเล็ก หน้าเล็กแผงคอเดิม แฮนด์น่าจะเป็นของโซนิกนะฮะ ชุดสีก็สวยอยู่ฮะ ชุดสีสีโครงตีไปสัก 70-80% นะฮะ มันก็จะมีตำหนิพวกการใช้งานนะฮะ นี่ฮะ เล็กน้อยๆ เหมือนเป็นรอยกระเทาะสีนะฮะ สีโครงก็ยังโอเคอยู่ฮะ เครื่องยิงทรายมาทั้งเครื่องเลยนะฮะ ยิงทราย 2 ทีแยกปกตินะฮะ แล้วก็คาบูเดิมใส่หม้อกรองครบนะฮะ อันนี้ ถังพักน้ำ หม้อน้ำเป็นของ TZR นะ แล้วก็ไอ้ข้างบนนี่เรือนไมล์ TZR ก็มีน็อตกึ่ง นะฮะ ซีลโช้คหน้าไม่มีรั่วนะฮะ ล้อคอมสวยๆเลย 17 หลัง 18 นะฮะ ยางหน้าลายตรง ยางหลัง ลายแม็กซิ่งของ IRC นะฮะ แต่ก็ เริ่มแตกลายงานนะฮะ โช้คหลัง เหมือนจะเคยเปลี่ยนมาแล้วนะฮะ โช้คหลังซับดีฮะ โช้คหลังดีอยู่ เบรกหลังใช้ได้ดีนะฮะ ปลายท่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ท่อผ่ามาแล้วนะ นี่รอยเชื่อม ล้อหลังขอบ 18 สวยฮะ ไม่มีรอย งัด ไม่มีรอยดุ้ง ดุมดำ อันนี้น่าจะดุมดำของ อะไรนี่เหมือนของแดดเลย เป็ดแท้ตรงรุ่นฮะ ทะเบียนเต็ม โซ่สเตอร์ก็ยังโอเคอยู่ฮะ กระเป๋าฝั่งนี้ก็มีสีแตกตรงนี้นิดนึง แต่กระเป๋าซ้ายขวาแนบสนิทเลยนะ ถังไม่มีรั่วนะ ถังข้างในนี่ใสมากเลย ใสกิ๊กเลย หายากมากฮะ หายากถังยามาฮ่าใสๆ ไม่ค่อยเจอฮะ ส่วนมากจะได้มาก็ ชอบรั่วนะ เนี่ยฝั่งจานไฟก็โอเคฮะ ชุดหน้าโซนิกมีสายไม้ด้วย ไม้ขึ้นด้วยนะฮะ แล้วก็ปิดท้าย เป็ดงานซีดๆหน่อยนะฮะ กุญแจดอกเดียวขันได้ทั้งคันเลย ดูถังกันดีกว่า เปิดได้ไหมนี่ โอ้มือเดียวเปิดยากแล้วว่าถังมันใสแล้วกันนะ เปิดอย่างนี้ รถไม่มีแบตเตอรี่นะฮะ ตั้งเร่งก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคตั้งเร่งละ เครื่องดีฮะรถวิ่งดีฮะ เสียงท่อค่อนข้างดังฮะ เหมือนจะมีเสียงแหวนนิดนึงฮะเสียงแหวนนิดนึง นิดเดียวฮะ กดดูน้ำมันก็ใช้ได้นะ ไม่ขึ้นด้วย เปิดไฟ ไฟต่ำไฟสูงติดนะนี่ไฟผ่าหมากก็ติด ให้ดูไฟผ่าหมาก นี่ มองเห็นนะนี่ไฟผ่าหมาก ไฟท้ายติดนะฮะไฟเบรกก็ติดไฟเบรกติดแต่ข้างล่างนะข้างบนไม่ได้ต่อไฟเลี้ยวก็ติดนะ แต่ว่ามันเหมือนมันจะค้างๆหน่อย ไฟเลี้ยวข้างซ้าย แต่ไม่ดังนะแต่ไม่ได้ต่อ ก็ติดเกือบครบมาระบบไฟ จัดจ้านอยู่ฮะ คุ้มฮะ ผมว่าอะไรแต่งก็คุ้มละ ภาษีเต็ม64ชุดหน้าเล็กดุมหลังดั้มล้อ17-18ผมว่าอะไรแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะฮะ ราคาเปิดอยู่ที่ 17,900 บาทนะฮะ 17,900 บาท รถอยู่จังหวัด สุรินทร์นะฮะจัดส่งได้ทั่วประเทศลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์ 0849086343 นะไลน์ก็เบอร์นี้เลยผมจะแปะลิงก์เพจกับหน้า Facebook ไว้ข้างล่างนะครับ ฮะสวยฮะ คุณภาพสมราคา รถมือสองนะครับซื้อมาขายไปนะฮะขายตามสภาพนะฮะ ก็รายละเอียดผมก็พยายามแจ้งให้ครบทุกจุดนะฮะ แต่ว่าคันนี้ถังใสมากเลยถังใสกิ๊กเลย ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ